เฮ้ยหนักจริงๆเลยนะตัวนายเนี่ย นายอย่ามาบูลลี่น้ำหนักฉันสิพวก แกคือตัวปัญหาสำหรับฉันเลยรู้ไหมเนี่ยฮะ มึงมันโง่ อะ Engineer ตายแล้ว โอ้ นั่นใครอะเราจับ spy ทีมแดงออกมาได้ จับ spy ทีมแดงไงเหรอทำดีมากเลย ขอบคุณฆ่ากูเถอะ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ ทั้งได้ spy ทีมแดงทำได้กระเป๋าเอกสาร <laughs> เอาละออกมาให้หมด กูไม่บอกกูเว้ยโอ้ย ยังไงกูก็ไม่บอกอยู่ดีแหละ แกอย่ามาปากแข็งใส่ฉันถ้าไม่อยากโดนฉันตอก ฮะ ใช่แล้วฉันเป็นเกย์บอกมาให้หมด เฮ้ยก็ได้ ฉันฆ่าหมอ ฉันตายแล้ว เออ แกฆ่าบุคคลสำคัญแถมยังฆ่าบุคคลสำคัญอีกคนนึงด้วยเหรอ โอ้ พูดอย่างนี้ฆ่ากูเถอะจ้ะเฮ้ยเอาล่ะ มีใครอีกไหม คิดก่อนนะ โอ้ใช่ ฉันฆ่าเฮฟวี่ด้วย ฉันตายแล้ว เฮฟวี่ตายแล้ว เออ แกฆ่าทั้งประจำทีมกันเหรอ แกต้องชดใช้ในการถูกช็อตหัวนมจนตาย ว้าวนะกูจุเบย โอ้ย แกนี่มันไอชิงหมาเกินจริงๆ ตอนนี้จะจะตอกได้ ฮะ มานี่สิสุดหล่อยะ <laughs> ช่วยด้วย ตอนนี้ฉันกำลังไปหาแกแล้วสุดหล่อ ไม่เอา ตอนนี้ฉันโดนจะถอดกางเกงในแล้ว <laughs> อะไรวะ ฉันแทงนาย เอ่อ ช่างมันเถอะ ตอนนี้ฉันตายแล้ว ตอนก่อนตายฉันต้องขอให้นายเลี้ยงหมูกระทะฉันด้วย โอเค โอเค ฉันจะจะออกเงินให้พวกนายนะ งั้นฉันไป ขอบใจมากเลยพวก ไม่มีปัญหา ตบมือกับฉันไหม แน่นอน มาตบมือกันเลยพวก เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฉันมาแล้วทุกคน ฮัลโหล